ค่ะคุณผู้ชม กล้วยไม้ของแม่ปานออกดอกบ่อยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม สีม่วงนี้ออกไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะคะ ออกดอกบ่อยมากเลยค่ะ ดอกสีม่วงนี่ค่ะ นี่ก็กำลังจะออกดอกนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม กำลังแทงยอด เห็นไหมคะ นี่เหมือนกันค่ะ แตกแขนงออกมา เห็นไหมคะคุณผู้ชม อวบด้วยนะคะ ลำต้นอวบด้วยค่ะ นี่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเยอะเลยค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ อันนี้เกลียวปูเต้นะคะ เป็นเกลียวปูเต้ค่ะ นี่ก็แทงยอดออกมาใกล้จะออกดอกแล้วนะคะเนี่ย นี่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ก็ใกล้จะบานแล้วค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ นี่ก็ยิ่งอวบเลยค่ะ นี่ก็ใกล้จะออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แตกยอดออกดอก บ่อยครั้งมากเลยค่ะ กล้วยไม้ของแม่ปาน ข้างบนโน่นก็ใกล้จะออกดอกแล้วเห็นไหมคะ อยู่สูงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะพามาปุ๋ยใส่ให้เขาออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ต้นอวบใบใหญ่ใบเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาทำฮอร์โมนไข่ ใส่กับน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวนี้มีเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ นิดๆหน่อยๆก็ใส่ได้ค่ะ ถ้าเห็นเขาเป็นฟองๆอย่างนี้ใช้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แม่ปานเก็บสะสมมาได้สองวันนะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะมา กรองใส่ขวดนะคะ เขาเป็นฟองค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็ขาวขุ่นเหมือนเดิมนะคะ ยิ่ง ยิ่งดีค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะมากรองใส่ ขวดนะคะ สองขวด วันนี้ แม่ที่กรองนะคะ แม่เขาลงไปนะคะ แล้วก็อย่าใส่ขวดเต็มมากนะคะ ใส่พอให้เหลือช่องว่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะให้เหลือ ขนาดนี้นะคะ ใส่สองขวดนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวแม่ปานก็จะมาตอกไข่นะคะน้ำซาวข้าวนี่ก็มีวิตามินดีนะคะ มีธาตุเหล็กสังกะสีนะคะ กัน พืชผักแข็งแรงนะคะ ต้านทานโรคได้ด้วยค่ะแม่ปานก่อนอื่นก็จะใช้ตอกไข่ก่อนนะคะ เปลือกไข่นี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ในไข่ก็มีโปรตีนนะคะ ทำให้ ออกดอกแตกยอดนะคะ ผงชูรสค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมต แม่ปางก็จะใส่หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เขาก็บำรุง กระตุ้นรากนะคะกระตุ้นราก ให้แตกยอดแตกใบนะคะออกดอกค่ะ แล้วก็น้ำตาลเฮ้ย เกือบหก แล้วก็น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนข้าวเปียก ปางก็เป็นจุลินทรีย์ของไข่นะคะเดี๋ยวแม่ปางก็จะใส่ สองช้อนโต๊ะใครมีน้ำตาลทรายขาวทรายแดงก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะ แต่แม่ปานใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วเราก็มาตีเลยค่ะ ตีไข่ใส่ผสมเข้ากันเลยค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้เขาละลายเขาละลายดีก่อน แล้วค่อยเทใส่ขวดนะคะ ค่ะแม่ปานก็จะใส่เปลือกไข่ด้วยนะคะเปลือกไข่ที่เรา ต่อ กินทุกวันทุกวันนะคะไม่ต้องทิ้งนะคะเรามาใส่เป็นปุ๋ยได้นะคะแม่ปานก็จะ ทุบใส่กับ กับไข่ที่เราตีใส่ไปด้วยกันแมลงกันมดนะคะ แต่แม่ปานก็จะใส่ถุงประมาณหกฟองนะคะ ทุบใส่ แม่ปานก็จะใส่ถุงทุบเลยนะคะ ทุบเลยค่ะแล้วมีค้อนมีอะไรก็ทำได้นะคะใส่ถุง ทุบ มีเครื่องปั่นก็ปั่นได้ค่ะ เราต้องเอาตากแห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะทุบยาก เขาจะไม่ค่อยละเอียดนะคะ แม่ก็ได้แล้วนะคะเห็นไหมคะ เห็นแม่ปานก็จะใส่กับไปกับไข่เลยนะคะ เห็นไหมคะแมลงวันเขาจะมาเขาชอบเวลาเรา ตีไข่ทำเกี่ยวกับไข่นี้เขาชอบมารบกวนมากเลยนะคะ เราต้องคอยระวังค่ะ ถ้าเขาเป็นหนอนก็ไม่ต้องกลัวนะคะเขาไม่เสียนะคะเขาใช้ได้ค่ะ แม่ปานก็จะใส่เลยอย่างละครึ่งนะคะ ใส่ไปเลย ปิดฝา แล้วก็เขย่านะคะ เขย่าให้เข้ากัน และเราอย่าลืมมาคายฝาเขาด้วยนะคะ ทุกๆวันเราต้องมาคายฝาเขานะคะ ไม่งั้นเขาจะมีแก๊สนะคะ ที่เราใส่แบบนี้เราคอยช่องไม่มีช่องว่างมีแก๊สนะคะเราต้องคอยระวังค่ะ คอยมาเปิดฝาเรื่อยๆนะคะไม่งั้นถ้าเราไม่มาเปิดฝาเขาจะพองนะคะขวดนี้จะตึงมากเลยค่ะถ้าเรามาเปิดมันจะฟู่ใส่มือแม่ปานเคยโดนแล้วนะคะอย่างเจ็บแสบมากเลยค่ะเป็นควันขึ้นเลยนะคะ ฮอร์โมนไข่เนี่ย แม่ปานเคยใช้ครั้งหนึ่ง แล้วต้อง มาคอยเขย่าเปิดฝานะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะแล้วเราก็จะเอาไปฉีดพ่นนะคะ ค่ะแม่ปานก็จะใส่น้ำปูนใสนะคะ ก็ทำไม่ยากนะคะเอาปูนใส่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำเปล่าเขย่าเขย่าเดี๋ยวเขาตกตะกอนเราก็เก็บไว้ได้นะคะใช้ได้นานด้วยนะคะแต่แม่ปานก็จะใส่ สองช้อนโต๊ะนะคะกันมดแมลงนะคะเพลี้ย ใส่ไปเลย สองช้อนโต๊ะ แล้วแม่ปานก็จะใส่ที่เราทำไว้นี่แหละค่ะเราเก็บไว้ได้นานได้นะคะเจ็ดวันก็เอามาใช้ได้นะคะและแม่ปานก็จะใส่เลยค่ะ ประมาณ ครึ่งนะครึ่งช้อนนะคะครึ่งช้อนแกงค่ะ ใส่ไปเลย ทำให้แตกยอดออกดอกนะคะ ใบใหญ่ใบเขียวลำต้นใหญ่อวบ เดี๋ยวเรานำไปฉีดพ่นเลยค่ะ ค่ะเราควรฉีดพ่นตอนเช้านะคะช่วงเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้านะคะปากใบเขาจะเปิด เขาจะได้ติด ดอกออกผลให้เรานะคะ ออกดอกให้เราชม ฉีดพ่นเลยค่ะ ให้ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ ไม่ให้มีมดมีแมลงมารบกวนด้วยนะคะ ฉีดพ่นเลย แตกยอดออกดอกให้เราชมเยอะๆนะคะ สามถึงห้าวันนะคะ ควรฉีด แม่ปานฉีดบ่อยมากเลยนะคะเนี่ยเขาถึงได้ออกดอก ให้เราชม ออกดอกบ่อยด้วยนะคะของแม่ปานเนี่ยฉีดฮอร์โมนไข่ตลอดเลยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ